สวัสดีค่ะ <coughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:30นะคะ ก็คือเราก็ตื่นนอนเพื่อที่จะล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็ไปฝึกงานกันค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราก็ ต้องขอตัว ไปทำภารกิจของเราก่อนนะคะ ไปกัน นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 โมงตรงแล้วนะคะ ซึ่งเราต้องไปที่ฝึกงานไม่เกิน 8 โมงครึ่ง ตอนนี้เราก็ต้องรีบๆไปเลยนะคะ เพราะว่าเด็กฝึกงานห้ามเลทนะคะ โอเค ไปกัน ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่ฝึกงานแล้วนะคะ ซึ่งเราก็กำลังจะเตรียมตัวทำงานนะคะ ก็คือตอนนี้เราอยู่บนตึก พรมแดนนะคะ ซึ่งเป็นตึกที่อยู่ระหว่างไทยแล้วก็มาเลเซียค่ะ เดี๋ยวเราแพนกล้องไปนะคะ ทุกคนเห็นไหมรถที่สัญจรไปมาก็คือเป็นรถของมาเลเซียแล้วนะคะ แล้วก็ทุกคนเห็นธงแล้วก็กับรั้วไหมคะ หลังจากรั้วนั้นก็เป็นเพื่อนบ้านของเราแล้วนะคะ ก็คือประเทศมาเลเซียแล้วค่ะ
โอเคค่ะทุกคนสำหรับ 1 วันกับการใช้ชีวิตในการฝึกงานของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ งานก็แบบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วก็ ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะคะ ก็คือจะบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะ ที่ที่เราฝึกงานก็คือด่านศุลกากรสุไหงโกลกนะคะ ก็คือขั้นกลางระหว่างมาเลเซียกับประเทศไทยนะคะ ก็คือคนไทยก็จะเข้ามาเลเซียก็เข้ามาทางนี้ คนมาเลเซียจะเข้าไทยก็เข้ามาทางนี้นะคะ แต่เนื่องด้วยเหตุการณ์ปัจจุบันก็คือโควิดนะคะ ซึ่งทำให้คนไทยก็เข้ามาเลไม่ได้ คนมาเลก็เข้าไทยไม่ได้นะคะทำให้เงียบสงบมาก แทบจะไม่ค่อยมีคนเลยอะค่ะ มีแต่แบบเจ้าหน้าที่ที่ทำงานประจำอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ มีอยู่อย่างหนึ่งที่ยังเข้ามาเข้าออกปกติก็คือจะเป็นในส่วนของรถบรรทุกสินค้านะคะ ส่งออกจากประเทศแล้วก็เข้ามาจากประเทศก็ยังสัญจรไปมาได้นะคะ แล้วก็จะบอกว่าจริงๆได้ว่าแบบตั้งใจที่จะมาฝึกที่ด่านศุลกากรสุไหงโกลกเลยนะคะ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด ซึ่งทำให้แบบเราไม่ค่อยสะดวกที่จะขึ้นไป ฝึกงานที่เราควรฝึกงานจริงๆ ถามว่าที่ไหนที่เราควรฝึกงานจริงๆ ก็คือสาขาที่เราเรียนก็คือสาขาวิศวกรรมโลจิสติกส์ซึ่งหลักๆ แล้วการฝึกงานของเราควรแบบอยู่ในโรงงาน ซึ่งเราต้องไปเห็นปัญหาของเขา แล้วก็เราต้องแก้ปัญหาของเขาสำหรับแบบการขนส่งอะไรแบบนี้ ก็อย่างที่บอกค่ะก็คือเราไม่ค่อยสะดวกขึ้นไปกรุงเทพก็เลยโอเคหาที่ไหนได้ ที่ไหนรับก็คือที่นั่นเลย แล้วส่งที่ด่านศุลกากรสุไหงโกลกแล้วเขาบอกว่าโอเครับอยู่ โอเค เราก็ดีใจมากเลยเพราะว่าเป็นจุดที่ ใกล้บ้านด้วยนะคะก็คือเราก็เป็นคนในพื้นที่นี้ด้วยค่ะ ก็คือทำให้เราก็มาฝึกตรงนี้ค่ะสำหรับใครที่อยากสอบถามเรื่องการที่จะเข้ามาฝึกงานที่นี่ต้องทำยังไงบ้าง
ถามได้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ